สวัสดีค่ะอีแตนอู่กิจเจริญยนต์การช่างนะคะ วันนี้พามาอัปเดตผลงานนะคะ ชมรถอีแตนรุ่นบรรทุก 15-18 ตันนะคะคันนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์2ลูก ตอนนี้ช่างนะคะ เข้ากำลังติดตั้งเกียร์ ลูกหลังนะคะ ลูกที่2นะคะเป็นเกียร์กลางนะคะ เกียร์กลางของเรานะคะช่างเข้ากำลังติดตั้งนะ ระบบเบรกจิฟฟี่ค่ะคันนี้เป็นคัสซีเหล็กรางหน้า7นะคะดำ6ตัน อันนี้ก็เดินระบบเบรกเสร็จแล้วนะคะ ด้านหน้า เป็นเกียร์เบรก นะคะเกียร์ วัดลมนะคะเกียร์ความร้อนเกียร์ชาร์จนะคะ ช่างเดินท่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นเครื่อง Isuzu Turbo 3,000 อินเตอร์นะคะ ถังน้ำมันไฮดรอลิกใหญ่ๆเลย เกียร์กลางของเรานะ รับบอกกับ6ตันนะคะรักเล็กรักคัสซีนะคะเหล็กรางหน้า7นะ คันนี้นะคะ แหวนเต้าใหม่เตรียมเติมน้ำพิเศษให้พร้อม ข้างล่างนี้โล่ง เตรียมตัวนะคะกลับบ้านอีก1คัน รถบรรทุก 15-18 ตันค่ะ น้องเป๊ปซี่